รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
ถ้านี่ เป็นพฤติกรรมที่คุณทำ สนุก โดยไม่คิดป้องกัน เสพ โดยใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน มีเพศสัมพันธ์ โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย หยุดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์ เอดส์ป้องกันได้ ตรวจเลือดฟรีปีละสองครั้งที่โรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศหรือโทร หนึ่งหกหกสาม ตอบทุกปัญหาเรื่องเอดส์
ขอเชิญชมฟรีคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ สิบห้า สิบสอง สิงหาคมนี้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป รับบัตรชมฟรีที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ The Mall บางกะปิ
การเรียลิตี้โชว์ที่จะเฟ้นหาคนที่ดังที่สุดที่จะไม่ใช้การตัดสินเพียงแค่
เสียงดีอย่างเดียวพี่ไม่ผ่านหรอกนะมันต้องมีออร่ามาด้วย
คนหล่อคนสวยอ่ะมีเยอะแยะแต่คนที่จะมีพร้อมทั้งหน้าตาแล้วก็ออร่าเนี่ย หนึ่งในล้านเลยนะ
มันไม่ใช่เรื่องของพลังเสียงหรือเทคนิคการร้องเพลงมันคือออร่า
และผู้ช่วยอัจฉริยะด็อกเตอร์ขวัญใจรายการ Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์ทางช่องสามเริ่ม สิบแปด สิงหาคมนี้
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
น้องๆที่จะเดินทางไปปลูกป่ากับพี่นะคะวันเสาร์อาทิตย์จันทร์นี้นะคะที่อุตรดิตถ์ก็พี่ๆเขาจะโทรศัพท์ไปแจ้งว่าต้องเตรียมตัวอะไรอย่างไรบ้างนะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยดูแลให้เต็มที่เหมือนเสมือนลูกของตัวเองเลยนะคะอาหารการกินนี่เพียบพร้อมเพราะว่ากฟผ.สนับสนุนทั้งที่พักอาหารการกินส่วนอาหารว่างนี่นะคะเราก็มีหลายท่านที่กรุณาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเจริญโภคภัณฑ์นะคะในนามของ ซี พี เอฟ เนี่ยมีทั้งนมสดมีทั้งเบเกอร์จากเชสเตอร์กริลเอาไปสนับสนุนนะคะน้ำดื่มนี่ไทยเบเวอเรจเนี่ยสนับสนุนตลอดการเดินทางทีเดียวนะคะรวมถึงเรื่องราวของการที่จะ ไปเรียนรู้วิธีการเป็นพิธีกรเป็นผู้สื่อข่าวเป็นช่างภาพเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ที จี Cellular World จำกัดให้โทรศัพท์มือถือมาฝึกการถ่ายภาพผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยธนาคารออมสินก็นำอุปกรณ์เข้าของไปแจกให้กับน้องๆมากมายทีเดียวรวมถึงบริษัท Advanced Info Service ก็สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่มาร่วมในกิจกรรมด้วยเพราะฉะนั้นมีทั้งเงินมีทั้งความรู้ประสบการณ์และเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมจิตสำนึกที่จะได้รับกลับไปด้วยนะคะขอบพระคุณสำหรับผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วยค่ะเอากลับมาคุยกันต่อ
ผมว่าก่อนที่จะพูดถึงพิธีเปิดเนี่ยเนื่องจากเวลารายการเราจำกัดเนี่ยผมอยากให้ได้มีการบันทึกไว้ที่ทีวีช่องสามรายการสิริบูรณ์ช่วยคิดช่วยทำว่า นายดำรงพุทธาและรายการนี้เนี่ยขอนำเสนอในสิ่งที่คนฟังอาจจะว่าผมเพ้อเจ้อหรือบ้า ว่าความจริงไทยเราเนี่ย จะเป็นเจ้าภาพจัดแค่เอเชียนเกมก็คงลำบากแล้วซีเกมก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะนั้นโอลิมปิกเลิกคิดไปเลยแต่ผมคิดได้ครับไทยสามารถขอเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกได้ร่วมกับกลุ่มประเทศอาเซียน
อืม ค่ะ อ๋อ
จริงไหมฮะ
อ๋อใช่ใช่
สนามเราก็พร้อม
ใช่ค่ะ
สิงคโปร์อ้าวสิงคโปร์ให้จัดไปเลยกีฬาที่สิงคโปร์ถนัด มาเลให้เป็นเจ้าภาพจัดเรื่องยิงธนู
เออ ตะกร้อ
ตะกร้ออ้าวตะกร้อก็เอาเข้าไปยังไม่มีมานะแบดมินตัน
<laughs> ค่ะ
นะครับ ทางฟิลิปปินส์หนึ่งในสมาชิกอาเซียนก็ให้เป็นเจ้าภาพ บาสเกตบอล
บาสเกตบอลอ๋อ
กีฬาทางน้ำแค่ประกาศว่าจะแข่งกันที่ภูเก็ต
เราขอเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ฮะหรือหรือกีฬาทางน้ำที่ภูเก็ต
เทควันโด ภูเก็ตโอ้โห
หรือพัทยาแค่นี้นักกีฬาก็ตบตีกันแยกมาแล้ว
เออใช่เนาะไม่ได้มาที่
วอลเลย์บอลชายหาดเนี่ย
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อนะครับท่านผู้ชมครับผมผมเรียนผ่านคุณสุรินทร์พิศสุวรรณเลขาธิการ
ค่ะ อาเซียน
อาเซียนเลยครับว่าแต่อาจจะอีกยี่สิบปีข้างหน้า
ค่ะ เสนอตัวเสนอตัวโอ้ยอาจจะไม่ต้องไม่ถึงหรอกจริงว่า
ฮะ รอให้พมงพม่าเขาพัฒนามีอะไรต่ออะไร
โอ้ ห้าปีรับรองพม่า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแค่
ล้ำเลยค่ะล้ำ
พม่าไทยมาเลสิงคโปร์เนี่ยซึ่งอยู่ชิดกันเวียดนามเนี่ย
เวียดนาม เออ
ก็มีความพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพ
จริงๆจัดเฉพาะแค่ตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แค่กลุ่มเราเนี้ยก็จัดได้จริงๆแล้วเนาะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นคุณสิริบูลต้องเป็นพยานนะเรารายการนี้เราเป็นคนปลุกประกายนี้
เป็นพยานเป็นพยาน เดี๋ยววันที่เราเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวจะย้อนกลับเอาเทปกลับมาเปิดอีกที
ห้าห้า ตอนนั้นผมคงไม่ค่อยว่างแล้วนะถ้าอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยนะ
<laughs> ทำอะไรอยู่คะเดินสายค่ะเดินสายหาเสียงอยู่
ถ้ายังอยู่เนี่ยผมอยากมีส่วนร่วมเช่นมาเป็นคนขับรถเป็นเลยซอง
<laughs> อาคิดว่าจะไปร่วมในพิธีเปิดแบบนี้เห็นไหม
ก็อยากอยากมีส่วน่ร่วมครับ ฮะ
ผู้นำ
จุดธูปมา
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เอาดูควีนอลิซาเบธเขายังมาร่วมพิธีเปิด
เออใช่ งั้น พิธีเปิดของอังกฤษเนี่ยนะ
อึ้งเลยเหมือนกันนะคะ
ผมว่าความได้เปรียบเหนือจีนเนี่ยก็คือคนที่เขามาร่วมงานมาร่วมด้วยเนี่ยเป็นคนที่คนทั่วโลกรู้จัก
อ่าเขาเลือกมาทุกอย่าง
นะฮะเช่นพระราชินีอลิซาเบธที่สองเนี่ยโอ้ท่าน
ใช่ใช่
ท่านทรงร่วมพระหัตถ์ร่วมมืออย่างดีเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ตกใจเลยนะคะเห็นมาท่านเสด็จมาเนี่ย
เปิดพระราชวังบักกิงแฮมให้ถ่ายอย่างเงี้ยนะฮะแต่ตอนที่ทรงกระโดดจากเฮลิคอปเตอร์นะต้องไม่จริงฮะ
ค่ะ <laughs> ต้องเป็น stand-in
ตัว stand-in แต่ว่าการที่ท่าน
ตอนแรกตกใจเลยนะคะ
ท่านพูดภาษาชาวบ้านท่านร่วมมือด้วยเนี่ยก็คือว่า timing เวลามันจังหวะกันพอดีนะฮะ
อ่าพอดีกันนะ
พอท่านเสด็จออกมา นั่งที่ประทับเหมือนว่าเฮลิคอปเตอร์เพิ่งส่งลงเพิ่งลงมาจากเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ เหมือนดูถ่ายเจมส์บอนด์อะไรอย่างนี้เลยนะ
ครับฮะ
Good evening James Bond
ฮะ มิสเตอร์บีนอย่างเงี้ย
มิสเตอร์ โอ้ มิสเตอร์บีน
โอ้นะฮะ
ก็เป็นที่รู้จักทั่วโลกนะคะ
นะครับแล้วก็แดเนียลเครก
ค่ะพระเอกเจมส์บอนด์อ่า
อย่างเดวิดเบคแฮมเนี่ยคนก็รู้จักทั่วโลกพอลแมคคาร์ทนีย์
อ่าฮะใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอ่อ เจ เค โรลลิงที่แต่ง
แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะไม่แต่หลายคนก็อาจจะมองอย่างนี้นะคะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
คือหญิงนั่งดูพิธีเปิดกับบางบางท่านก็บอกว่า มันยากไปหรือเปล่า เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ ซึ่งบางคนไม่ค่อยรู้หรือเปล่า
ผมว่าเขาพยายามจะนำเสนองานที่มันเป็นงานด้านสังคมที่สำคัญสำคัญเช่นการเสียสละในโรงพยาบาลถูกไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะ
เตียงเป็นเท่าไหร่ต้องตั้งร้อยร้อยเตียงแล้วก็เขาเน้นไปที่เด็กเอาเด็กมาแสดงเอาเด็กมาเล่นเพราะนั้นเขา
อืม ค่ะ ค่ะ ให้คนเห็นความหลากหลาย
ความหลากหลายการเสียสละงานสาธารณะแต่
ค่ะ
ผมว่าเขามีความเป็นคลาสสิกมาก มีความเป็นคลาสสิกมากและอีกอันหนึ่งต้องยกย่องเขาเขาจะได้ผลทางด้านการท่องเที่ยวมหาศาลเลยโดยเฉพาะการแข่งขันกีฬา
อืม
วิ่งมาราธอนหญิงเนี่ย
อ๋อใช่โอ้โหเล่นวิ่งรอบกรุงลอนดอน
ครับการจัดการเขาคุณศิริบุญคิดดูที่ว่าถนนเส้นทาง
แม่น้ำ เทมส์
สี่สิบสอง กิโลเมตรครึ่งเนี่ยเขาจัดถนนเนี่ยสวยหมดทุก
ค่ะ ใช
ประดับประดาด้วยผ้าด้วยหลากสีนะฮะ
่ ค่ะ แล้วกองเชียร์ตลอดสองข้างทางเลยเนาะ
ถ้ารวมแล้วก็เป็นร้อยกิโลนะฮะแล้วกองเชียร์กองเชียร์เนี่ยสองข้างทางเลย
ค่ะ
ขอโทษนี่เถอะผมเนี่ยมันมันอยู่ลอนดอนบ่อยนะฮะ
ค่ะ
ไอ้ถนนที่ผ่านไปเนี่ยเออเราก็เคยผ่านเราก็เคยเห็นเราก็เคยไปเออตรงนี้เราเคยมาลงรถไฟใต้ใต้ดินอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอ้ก็เนาะประทับใจประทับใจ
ก็ก็ได้ผลทางด้านการท่องเที่ยวมหาศาล
มหาศาล เดี๋ยวต้องรอดูพิธีปิดอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะประทับใจแค่ไหนแล้วเราจะคว้าเหรียญอะไรมาได้เพิ่มเติมหรือเปล่าอย่าลืมอย่าลืมนะคะบ่ายสามโมงวันนี้นะคะ
ครับ
ประมาณสักบ่ายสามสิบห้าเนี่ยจะมีการแข่งขันของเทควันโดอีกเหมือนกันน้องจูนนะคะ รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องจูนด้วยเรียกว่า สามสี่ วันนี้ลุ้นระทึกกันทุกเย็นเลยเหมือนกัน
ครับ
นะคะเอาละหมดเวลาเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำการปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้วันนี้ขอบพระคุณคุณดำรงค่ะคุณดำรงและดิฉันสิริบูรณ์ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ สวัสดีครับ วันนี้พวกผมกำลังเข้าค่าย English Camp เพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษให้ดีมากขึ้น ถึงแม้เบตงจะเป็นเมืองเล็กๆ ที่ปลายด้ามขวาน แต่พวกเราก็เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วครับ วันนี้หลายฝ่ายกำลังตื่นตัวเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน พวกเราชาวเบตงจังหวัดยะลาก็เช่นเดียวกัน โดยในทุกวันเสาร์อาทิตย์จะมีการอบรมให้ความรู้ภาษาอังกฤษแก่เด็กระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ติดต่อกันมาเกือบเดือนแล้ว ที่ผ่านมาได้มีการเปิดอบรมภาษามาลายูและภาษาอังกฤษให้กับประชาชนทั่วไป สำหรับค่าย English Camp ครั้งนี้เป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนที่ทางเทศบาลเมืองเบตงจัดขึ้นมาสำหรับนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองเบตงครับ
ค่ะสำหรับโครงการ English Camp นะคะ เป็นโครงการที่เทศบาลเมืองเบตงจัดขึ้นเพื่อพัฒนาเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อำเภอเบตงเป็นอำเภอที่มีความเป็นพหุวัฒนธรรม เรามีความเข้มแข็งในด้านภาษาจีน ภาษามาลายูกลาง และภาษาอาหรับ ดังนั้นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารของประชาคมอาเซียนคือภาษาอังกฤษ เด็กรุ่นใหม่ต้องสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือการเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน อันจะนำไปสู่ความร่วมมือในด้านการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับกับจากการอบรมครั้งนี้นะครับ ผมจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่กำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ
สามารถทำให้หนูมีเพื่อนสนิทต่างโรงเรียนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ได้มีเพื่อนดีๆที่หนูได้รู้จักด้วยค่ะ สำหรับผมรู้สึกมีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น และใช้เวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์อย่างเป็นประโยชน์ ผมเด็กชายทยากรอ่อนมิ่งผู้สื่อข่าวอาสา เด็กคิดเด็กทำรายงานครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ต้องติดตามฝ่ายค้านจะยื่นกระทู้สดต่อที่ประชุมสภาถามนายกรัฐมนตรีเรื่องแนวทางการแก้ปัญหาไฟใต้ศาลอาญานัดอ่านคำสั่งกรณีสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญยื่นฟ้องให้ถอนประกันแกนนำนปชยี่สิบสี่คน ธนาคารแห่งประเทศไทยจะแถลงผลการดำเนินงานของระบบธนาคารพาณิชย์ไตรมาสที่สอง